สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พี่เหมียวนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ สวนมะพร้าวที่สวยงามค่ะ ชีวิตเรานะคะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถ้ามีเธอ เดินจับมือเราไปด้วยกัน ไม่ปล่อยมือกันนะคะ ชีวิตท้อได้นะคะ แต่อย่าถอยนะ พี่เหมียวเป็นผู้หญิงมีค่าค่ะ ไม่รู้ค่าอะไรเยอะแยะเลย ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าบ้านค่ารถ ทุกคนมีค่ากันไหมคะ มีค่าอะไรกันบ้างคะ วันนี้ก็มาทำคลิปตลกๆค่ะ สวัสดีนะคะ